เพิ่งฉีดโปรแกรมโบท็อกซ์มากินหมูกระทะหรือว่าชาบูได้ไหม อันนี้ก็คงเป็นข้อสงสัยของคนไข้หลาย ๆ คนนะคะ ว่าเราแบบเพิ่งฉีดโบท็อกซ์มาเลยเนี่ยกินหมูกระทะได้ไหมโดนความร้อนแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ เอาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีใครเนี่ยทำการศึกษาวิจัยลงลึกไปมีการตีพิมพ์อะไรมาขนาดนั้นนะว่าเราฉีดโบท็อกซ์ไปเนี่ยการไปโดนความร้อนจากการปิ้งหมูกระทะเนี่ยมันไปลดประสิทธิภาพหรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวของหมอเองอะค่ะหมอก็คิดว่าในช่วง 2 สัปดาห์เนาะหลังฉีดโบท็อกซ์ก่อนที่ฤทธิ์มันจะออกเต็มที่อะค่ะ ก็อาจจะแนะนำเลี่ยงความร้อนไปก่อนนะคะ เพราะว่าโดยปกติเวลาเราผสมโบท็อกซ์แล้วเนี่ยเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้อง ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ 24 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในหน้าเราเนี่ยไปโดนความร้อนปิ้งหมูกระทะเอาหน้าอังเลยรบกวนประสิทธิภาพของโบท็อกซ์ได้เหมือนกันค่ะ ความร้อนอื่นๆเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะคะ อบซาวน่าออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าการทำหัตถการที่มีความร้อนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วมีโอกาสที่จะลดประสิทธิภาพของตัวโบท็อกซ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คืออาจจะหลีกเลี่ยงการโดนความร้อนไปก่อน หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆ ก็อาจจะให้คนอื่นปิ้งให้ต้มให้เราหน้าห่างๆก่อนเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ